สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐครับ วันนี้เป็นคิวของคิดไซด์โค้ง The Series ที่ผมจะเล่าต่อเนื่องจากตอนที่ 1 ที่เรานำเสนอเรื่องของเอเย่นเอเย่นมีหน้าที่อะไรบ้าง มีส่วนสำคัญกับวงการฟุตบอลอย่างไร ผลประโยชน์ที่พวกเขาจะได้รับมีอะไรบ้าง เรานำเสนอไปแทบจะครอบคลุมแล้วนะครับในตอนแรก ใครที่ยังไม่ดูก็ต้องย้อนไปดูตอนนั้นก่อน ก่อนจะเข้าสู่ตอนนี้ วันนี้ผมจะลงรายละเอียดการพูดคุยและเจรจาสำหรับการซื้อขายนักเตะระหว่างเอเย่นกับสโมสร นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการฟุตบอลบ้านเรา ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันจริงไม่จริง ใช่ไม่ใช่ เอาเหตุการณ์นี้มาเล่าให้ฟัง คนที่อยู่ในเหตุการณ์จะรู้ดี ทั้งคนทำทีม สโมสร นักเตะ และก็เอเย่นส่วนแฟนบอลก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งมุมมองที่เราเล่าสู่กันฟังว่าเรื่องของเอเย่นเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นไม่ค่อยรับรู้ แล้วก็ไม่ถูกเปิดเผยที่ไหน เราจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อวงการฟุตบอล และก็เน้นย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีและไม่ดีหลังจากนี้ที่เราจะเล่า ผมก็เชื่อว่ายังไงก็ตามเอเย่นก็ยังมีความสำคัญต่อวงการฟุตบอลไทยต่อไป แต่สโมสรจะรู้เท่าทันและปรับตัวอย่างไรในการรับมือครับช่วงแรกของเอเย่นบ้านเรานั้นถือว่าเข้ามามีบทบาท และก็ช่วยดึงนักฟุตบอลฝีเท้าดีๆ เข้ามายกมาตรฐานของไทยลีก มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับยุคเริ่มแรกที่นักฟุตบอลไทยลีกหากย้อนกลับไปเมื่อ 10 กว่าปีก่อน พวกต่างชาติก็มีแต่พวกที่เข้ามาทำงานในบ้านเรา แล้วก็มาคัดตัวในการเป็นนักเตะอาชีพ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแอฟริกัน แล้วก็พวกบราซิลในเกรดลีกล่างๆ บางคนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพด้วยซ้ำนะครับที่เข้ามาร่วมทีม แต่พอฟุตบอลมันยกระดับเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น เอเย่นก็เข้ามาในระบบนี้ครับ คุณเห็นไหมครับว่ามีนักเตะมากดีกรี คุณภาพสูงเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ พอมีเอเย่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลไทย ใครจะเชื่อว่ามีนักฟุตบอลอย่างร็อบบี้ฟาวเลอร์เข้ามาไดกิอิวามาสะที่เป็นตำนานเจลีก เจโบทรอย ออสมาอิบานเยส หรือแม้แต่กระทั่งมาริโอยูรอฟสกี้ แต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าเอเย่นมีทั้งสายเทาแล้วก็สายขาว ซึ่งวิธีการของแต่ละคนก็แตกต่างกันในหลายรูปแบบ แต่ในวงการฟุตบอลสำหรับผมครับก็ยังไม่มีใครถึงสาย dark ที่ดำสนิทจนน่ากลัว เพราะสุดท้ายอำนาจในการตัดสินใจก็อยู่ในมือของสโมสรที่เป็นเจ้าของเงินอยู่ดี ซึ่งคุณมีสิทธิ์ที่จะปรับเงื่อนไขการซื้อขายนักเตะได้อยู่แล้ว ยังไงเอเย่นเขาก็ต้องยอม เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเจ้าของทีมบางคนอาจจะเสียค่าโง่ไม่รู้เท่าทันเกม ตรงนั้นก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีต่อไป และเอเย่นสายเทาๆนี่แหละครับที่ทำให้หลายสโมสรเอื้อมระอา แล้วก็ไม่อยากพูดคุยเจรจาทำมาค้าขายกับกลุ่มคนเหล่านั้น บางทีก็พานไปถึงไม่อยากเจรจาพูดคุยกับเอเย่นเจ้าอื่นๆที่เขาทำดีมาก่อนหน้านี้ด้วย เพราะถูกเหมารวมแบบ stereotype ว่าเอเย่นก็เหมือนกันหมด มันก็มีตัวอย่างเรื่องราวมากมายที่ทำให้สโมสรต้องปวดเศียรเวียนเกล้ากับพฤติกรรมของเอเย่นบางกลุ่ม และตั้งแต่กรณีการปลอมแปลงเอกสาร การแอบอ้างตั้งตัวเป็นผู้ถือสิทธิ์ในการดูแลนักเตะ การปัดความรับผิดชอบยามเกิดปัญหา การโทรศัพท์ไปข่มขู่นักเตะการมีผลประโยชน์ร่วมกับโค้ชเพื่อดึงนักเตะคนที่ต้องการแล้วก็มีส่วนได้ส่วนเสียเข้าร่วมทีมแบบยกแผงไหนจะเป็นเรื่องของการปั่นข่าวปั่นกระแสทำให้นักเตะนั้นเกิดความสับสนและความไม่เชื่อใจสโมสรรวมถึงเรื่องสุดคลาสสิกที่ยังไงก็ต้องมีครับคือการย้อมแมวนี่คือปัญหาที่สโมสรกับเอเย่นต้องสู้กันตลอดในทุกรอบของตลาดซื้อขายกับการเซ็นสัญญากับนักเตะไปแล้วตรวจร่างกายเรียบร้อยแต่เอเย่นบอกข้อมูลไม่หมดว่านักเตะคนนี้ยังไม่สมบูรณ์มีอาการเจ็บรบกวนหรือเพิ่งจะผ่าตัดเข่ามาสุดท้ายพอจะให้ลงทีมเพื่อดูฟอร์มนักเตะคนนั้นก็พยายามจะปฏิเสธโดยอ้างเหตุผลนู่นนี่ครั้งสองครั้งก็ยังพอทนแต่สุดท้ายความลับไม่มีในโลกครับพอถึงเวลาที่ต้องลงไปเล่นจริงๆก็รู้เลยครับว่านักเตะคนนี้สภาพร่างกายมันแปลกๆเว้ยพอเอาไปตรวจละเอียดอีกทีสรุปเพิ่งผ่าตัดเข่ามาและยังไม่ได้ลงเล่นในทีมไหนเลยครับผ่าตัดเสร็จพักฟื้นนิดหน่อยก็มาเล่นที่ประเทศไทยสโมสรรู้แบบนี้ก็สายไปแล้วครับและก็ต้องปล่อยออกจากทีมเพื่อหานักเตะที่สมบูรณ์กว่ามาแทนโดยต้องจ่ายค่ายกเลิกสัญญาให้กับนักเตะคนนี้นี่คือบทเรียนสำคัญของสโมสรที่หลังจากนั้นก็เลยเกิดการใส่ใจเรื่องของการตรวจร่างกายนักเตะก่อนเซ็นสัญญากันมากขึ้นมันก็กลายเป็นว่าทุกๆทีมก็พัฒนาความเป็นมืออาชีพจากประสบการณ์ที่ตัวเองนั้นเคยพบเจอมากรณีการปลอมแปลงเอกสารนี่ก็เกิดขึ้นบ่อยครับโดยเฉพาะกับนักเตะต่างชาติที่ไม่ได้มีเอเย่นประจำแต่อาจให้เอเย่นคนไทยดูแลเรื่องสัญญาซื้อขายเป็นดีลดีลไปเป็นกรณีไปมีอยู่เคสหนึ่งครับนักเตะต่างชาติหมดสัญญากับสโมสรแล้วและสโมสรต้องการจะขยายสัญญาออกไปก็ไปคุยกับนักเตะคนนั้นเขาก็บอกสโมสรไปว่าคุยกับผมโดยตรงได้เลยเพราะว่าผมไม่มีเอเย่นตอนเข้ามาเซ็นครั้งแรกนั้นก็เป็นการทำสัญญาให้เข้ามาช่วยดูแลติดต่อประสานงานเป็นครั้งครั้งไปและเอเย่นคนนั้นก็ไม่เคยกลับมาติดตามดูแลสนใจใยดีใดๆเลยครับแต่พอสโมสรจะดำเนินการในการขยายสัญญาต่อสัญญาออกไปเอเย่นคนนั้นโผล่มาอีกครั้งหนึ่งแอบอ้างแล้วก็บอกว่านักเตะคนนี้ยังอยู่ในความดูแลของผมรวมถึงมีการได้ยื่นเอกสารพร้อมกับลายเซ็นของนักฟุตบอลคนนั้นที่ระบุว่าต้องจ่ายค่าเอเย่นฟรีหรือว่าค่านายหน้าสโมสรก็กลับไปหานักเตะนักเตะคนนั้นก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่เคยเซ็นเอกสารอะไรแบบนั้นและนี่ก็ไม่ใช่ลายมือของผมด้วยอันนี้ผมไม่เกี่ยวคุณต้องไปเคลียร์กับเขาเองเพราะว่าผมไม่มีเอเย่นนั่นหมายความว่าเอกสารนั้นเกิดการปลอมลายเซ็นหรือเปล่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงคุณคิดกันเอาเองครับอีกประเด็นคือเอเย่นบางกลุ่มชอบเสนอตัวว่าเป็นตัวแทนของนักฟุตบอลคนนั้นคนนี้ตอนมาทำสัญญาได้ค่าเอเย่นไปมาดูแลบริการอย่างดีแต่พอมีปัญหาสโมสรต้องการจะยกเลิกกับนักเตะคนนี้ก็เรียกตัวแทนในไทยมาคุยกลายเป็นถูกปัดความรับผิดชอบบอกให้ไปคุยกับเอเย่นตัวจริงของนักฟุตบอลคนนี้ที่ต่างประเทศเอาเองไม่ช่วยในการประสานงานอะไรให้เลยเอ๊ะแบบนี้เนี่ยคุณจะรับผิดชอบหรือเอาหน้าเฉพาะเรื่องที่คุณได้เงินหรือเปล่าเจ้าของทีมเขาก็มีคำถามสิครับว่าคุณบอกว่าคุณไม่เกี่ยวแต่เงินส่วนแบ่งค่าเซ็นสัญญานักเตะที่คุณได้รับมันก็มาจากสโมสรที่จ่ายให้กับนักเตะใช่ไหมบริการกันแบบนี้สุดประทับใจเลยครับคราวหน้าก็ทางใครทางมันเคสที่เป็นปัญหาใหญ่อีกเรื่องก็คือโค้ชหรือว่าผู้บริหารภายในทีมบางคนที่ไม่ใช่เจ้าของสโมสรเซ็นสัญญากับนักเตะของเอเย่นคนนั้น แบบยกเซตเคสแบบนี้เป็นเรื่องที่หลายสโมสรในยุโรปและก็ลีกชั้นนำในเอเชียเคยประสบปัญหามาจนเป็นกรณีศึกษาของคนทำทีมทีมในไทยเองก็มีแบบสโมสรนี้เซ็นจากเอเย่นเจ้าเดียวแบบครบโควต้าเลยไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือเอเชียซึ่งหากผลงานดีหรือว่าคว้าแชมป์ได้ก็ไร้ปัญหาแต่ถ้าเกิดผลงานไม่ดีปัญหาเกิดเรื่องแดงขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการในห้องแต่งตัวเมื่อโค้ชมีนักเตะที่ต้องใช้งานเป็นประจำเพราะการกดดันจากเอเย่นก็ทำให้เกิดปัญหาความไม่พอใจจากนักเตะคนอื่นๆที่เข้ามาสู่สโมสรนั้นๆแบบไม่ผ่านเอเย่นคนนี้บางคนก็ถูกดองยาวกลายเป็นปัญหาอีกครับฟังเรื่องนี้จะเห็นภาพชัดเจนนักเตะต่างชาติคนนี้เป็นชาวอาเซียนผมไม่เอ่ยชื่อนะครับเขาได้รับการทาบทามจากเอเย่นคนหนึ่งว่าจะดีลไปร่วมสโมสรหนึ่งในไทยลีกโดยที่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาตกลงให้สิทธิ์ดูแลสัญญาอะไรกันแต่ปรากฏว่าในเวลาไล่เลี่ยกันสโมสรก็ไปดีลกับนักเตะคนนี้โดยตรงเลยและส่วนต่างของค่าเหนื่อยที่มีการเจรจาต่างกับที่เอเย่นเสนอมาถึง 3,000 US ดอลลาร์แบบนี้สโมสรติดต่อถูกกว่าสโมสรก็เลือกที่จะปิดการเจรจาเซ็นนักเตะด้วยตัวเองก็ทำให้เอเย่นคนนั้นไม่พอใจนักเตะคนดังกล่าวบวกกับการมีผลประโยชน์ร่วมกับโค้ชด้วยเขาก็สั่งโค้ชไม่ให้ใช้งานนักเตะคนนั้นเลยจนกระทั่งนักเตะคนนั้นต้องออกจากทีมไปนั่นก็ทำให้หลายๆ ครั้งเจ้าของสโมสรถึงลงมามีบทบาทในการเลือกเซ็นสัญญานักเตะด้วยตัวเองครับซึ่งที่ต่างประเทศก็ไม่ใช่ไม่มีนะครับกับการที่เจ้าของสโมสรลงมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกนะครับว่าการที่เจ้าของสโมสรมาก้าวก่ายเลือกเซ็นนักเตะให้กับโค้ชเองเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าถูกต้องแต่ผมกำลังจะเล่าให้เห็นภาพว่าสาเหตุอะไรทำไมบางครั้งพวกเขาต้องทำแบบนั้นก็เพราะว่าเขาเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ดีแบบนี้แหละครับหรือว่าบางเคสที่อยู่ดีๆสโมสรมีปัญหากับเอเย่นแบบเจรจากันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วครับแน่นอนเอเย่นก็สามารถจะปั่นนักเตะรอหาสโมสรใหม่คิดภาพนะครับปัญหานี้อยู่ในช่วงแข่งขันด้วยไม่ใช่ช่วงจบฤดูกาลโอ้โหหนักครับอย่างในไทยมีกรณีตัวอย่างแต่ผมไม่ขอพูดถึงนะครับว่าคือนักเตะคนไหนทีมไหนตัวต่างชาติตำแหน่งศูนย์หน้าคนหนึ่งกำลังทำผลงานได้ดียิงได้อย่างต่อเนื่องจากนั้นมีช่วงหยุดตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ให้กับโปรแกรมทีมชาติแข่งขันสโมสรก็ปล่อยให้นักเตะที่ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติกลับบ้านไปพักผ่อนได้แต่ว่าดาวยิงคนดังกล่าวไม่ยอมกลับมาไทยตามกำหนดการเดิมสโมสรก็ร้องว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยคุณต้องถูกปรับเงินตามกฎสโมสรนะแต่นักเตะคนนั้นไม่สนครับและก็พูดว่าผมจะกลับหากได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นแต่สัญญาคงเดิมอ้าวแบบนี้เจ้าของทีมจะทำยังไงครับผลงานทีมก็ดีอยู่ยังลุ้นแชมป์อยู่ด้วยจะขาดมันก็ไม่ได้โดยสุดท้ายก็ต้องยอมเจอลูกเล่นแบบนี้ไปปวดหัวเติบๆครับคราวนี้แค่คนเดียวยังพอทนไหวแต่ถ้าเกิดเจอแบบนี้ทีเดียว 3-4 คนล่ะคุณจะหาทางออกยังไงดังนั้นช่วงหลังครับเลยค่อนข้างน้อยมากที่สโมสรจะเซ็นนักเตะของเอเย่นเจ้าเดียวแบบยกชุดเพื่อกระจายความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ซึ่งมันเป็นเกมการเมืองนอกห้องแต่งตัวที่สโมสรนั้นอยู่ในสภาพที่ตกเป็นรองดังนั้นสาเหตุสำคัญที่สโมสรไทยชอบที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะต่างชาติแค่1ปีเต็มที่2ปีหรือว่าอาจจะเป็น1+1ก็คือเซ็นเบื้องต้น1ปี แล้วก็มีการต่อออปชั่นขยายสัญญาอัตโนมัติอีก 1 ปี ถ้าเกิดนักเตะทำผลงานดี เพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าของทีมเจอพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆ ก็เลยไม่แน่ใจว่านิสัยของนักเตะคนนั้นถ้าเซ็นยาวมาแล้วดันมาออกลายก็ต้องทนต่อไปทั้งที่ทีมอยากยกเลิกสัญญาแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าต้องจ่ายค่าชดเชยเยอะมากๆไหนจะเรื่องของการปั่นข่าวเพื่อสร้างประเด็นนะครับเรื่องนี้ผมก็เคยเกริ่นไปแล้วการไปให้ข่าวเพื่อกดดันสโมสรทางอ้อมบางข่าวก็สร้างความปวดหัวให้กับสโมสรจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยข่าวที่ออกมาว่านักเตะในสังกัดของตัวเองได้รับความสนใจจากทีมโน้นทีมนี้อยู่ตลอดเวลาถามว่าทำแบบนั้นแล้วได้อะไรอย่างแรกเลยนะครับคือทำให้เกิดอำนาจในการเจรจาต่อรองกับสโมสรนักเตะของผมมีหลายสโมสรสนใจอยู่นะใกล้หมดสัญญาแล้วถ้าไม่รีบต่อสัญญาใหม่และเพิ่มค่าเหนื่อยให้นักเตะคนนี้ก็พร้อมที่จะย้ายทีมคุณคงเคยได้ยินข่าวที่บอกว่านักเตะไทยถูกทาบทามจากสโมสรนั้นสโมสรนี้ในยุโรปหรือว่าลีกชั้นนำในเอเชียอยู่บ่อยๆอันนี้ต้องถามกันจริงๆนะครับว่าทีมจากยุโรปหรือว่าทีมชั้นนำของเอเชียเขายื่นข้อเสนอกันง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอการที่ทีมจากยุโรปอยากจะซื้อนักเตะไทยมันไม่ได้มีข้อเสนอที่เป็นลายลักษณ์อักษรกันง่ายๆขนาดนั้นนะครับกรณีนี้สโมสรที่เคยเจรจากับทีมต่างประเทศจะรู้ดีว่ารายละเอียดมันเยอะและก็ซับซ้อนขนาดไหนนอกจากว่าทีมนั้นเนี่ยจะเคยขายนักเตะไปลีกนั้นบ่อยๆจนสร้างความมั่นใจให้กับทีมอื่นๆอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งผมจะบอกให้นะครับว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่มีกระทั่งข้อเสนออย่างจริงจังเข้ามาด้วยหรือถ้าเกิดมีเข้ามาข้อเสนอมันก็ไม่ได้ดึงดูดใจให้สโมสรพร้อมจะปล่อยตัวไปง่ายๆเช่นบางทีติดต่อมาขอยืมฟรีหรืออาจจะให้ค่ายืมที่น้อยมากแต่เอเย่นก็เล่นปั่นข่าวกับสื่อที่ตัวเองสนิทเลยครับเพื่อหวังสร้างกระแสกดดันสโมสรคนก็ด่าว่าสโมสรปิดกั้นโอกาสเด็กทั้งที่สโมสรก็ประเมินสถานการณ์หลายๆอย่างแล้วเช่นสโมสรที่ติดต่อเข้ามาไม่ได้แสดงความจริงจังแล้วก็จริงใจที่อยากจะได้ตัวนักเตะของเขาจริงๆซึ่งพอไปเล่นเด็กก็อาจจะไม่ลงเล่นนักเงินเดือนก็ไม่ได้มากขึ้นกว่าอยู่ที่ไทยแล้วค่าตัวสโมสรก็ไม่ได้หรือได้น้อยผมว่าผู้บริหารระดับสูงของทีมฟุตบอลแต่ละทีมเนี่ยเขารู้เท่าทันนะครับแต่เขาจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองนี่มันคือการกำตดชัดๆนะครับคือเขาไม่ได้ได้อะไรเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วสรุปคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้คือสโมสรนักเตะหรือแค่เอเย่นที่ได้ชื่อเสียงแล้วครับคุณไปคิดเอาเองจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ถ้าเอเย่นอยากให้นักเตะย้ายไปต่างประเทศได้ในราคาถูกมันก็ต้องมีการตกลงกันไว้ในเงื่อนไขสัญญาที่เซ็นกันตั้งแต่แรกแล้วครับว่าถ้ามีสโมสรจากต่างประเทศพร้อมซื้อในราคาเท่านั้นเท่านี้อาจไม่ต้องสูงมากมีข้อเสนอเข้ามาจริงจังสโมสรต้องปล่อยได้เลยเพื่อผลประโยชน์และอนาคตในเส้นทางอาชีพของนักเตะสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดมันไม่ใช่มีแค่ที่ไทยนะครับเมืองนอกก็มีปัญหาเหล่านี้เช่นกันแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือท้ายที่สุดเอเย่นนักเตะและสโมสรต้องคุยกันบนพื้นฐานที่ทุกฝ่ายได้ผลประโยชน์ร่วมกันและได้รับความพึงพอใจต่อทุกฝ่ายมันเป็นเรื่องของการเจรจาธุรกิจครับและเอเย่นดังๆอย่างจอร์จเมนเดสและก็มิโนไรโอล่าก็ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าสโมสรหรอกครับขณะที่ในมุมสโมสรมันก็มีมุมที่ไม่สมควรอยู่เหมือนกันหากจะบอกเอเย่นไม่ดีฉันไม่ชอบเลยฉันไม่อยากคุยกับเอเย่นจะคุยกับนักเตะโดยตรงเท่านั้นในเรื่องของการต่อสัญญาอันนั้นผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์ที่คุณทำได้เพราะสุดท้ายยังไงก็ไม่มีนักเตะคนไหนใหญ่กว่าสโมสรแต่ผมอยากให้เจ้าของทีมคิดในมุมกลับกันบ้างนะครับว่า ในกรณีที่คุณอยากจะยกเลิกสัญญากับนักเตะหรือไม่ต่อสัญญาใครแหละครับจะเป็นคนพูดใครแหละครับจะเป็นหนังหน้าไฟถ้ามีเอเย่นข้อดีของพวกเขาก็คือการเป็นตัวกลางในการช่วยหาทางออกให้ทุกฝ่ายนี่แหละครับดังนั้นกลไกฟุตบอลอาชีพมันถูกกำหนดไว้แบบนี้แม้จะมีมุมที่สโมสรนั้นไม่เข้าใจแต่เมื่อลงแข่งขันก็ต้องเคารพกติกาเพราะที่ผ่านมาก็มีบางสโมสรกำหนดเงื่อนไขแบบไม่เป็นธรรมให้กับนักบอลอยู่บ่อยๆ อย่างบางทีมในไทยลีกคุณเล่นกำหนดเงื่อนไขในสัญญานะครับว่าหากนักฟุตบอลคนนั้นคนนี้เล่นไม่ได้ตามที่คาดหวังสามารถยกเลิกสัญญาได้ทันทีโดยที่สโมสรไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าชดเชยใดๆโอ้โหนี่คุณใช้อารมณ์ความรู้สึกในการยกเลิกสัญญาได้เลยเหรอครับหรือบางทีระบุว่าหากนักเตะคนไหนโดนใบแดงต้องจ่ายค่าปรับเองและผมถามหน่อยว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนักเตะคนไหนเนี่ยเขาจะบ้าไล่ตัดเกมคู่แข่งในจังหวะสำคัญให้คุณครับเพราะว่าถ้าเขาโดนใบแดงเนี่ยเขาต้องเสียค่าปรับแต่สุดท้ายครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามจากที่สโมสรทำคุณเชื่อนะครับไม่มีเอเย่นคนไหนกล้าที่จะเอาเปรียบสโมสรแล้วครับเพราะว่านักเตะที่เอเย่นดูแลเนี่ยสายป่านสั้นมีอายุในการใช้งานไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ต้องเลิกเล่นไปแล้วดังนั้นเวลาคับขันเอเย่นเนี่ยแหละครับจะช่วยแก้ปัญหาให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเพราะสุดท้ายยังไงเอเย่นก็อยากจะมีสัมพันธ์อันดีกับสโมสรมากกว่านักเตะเพราะว่าสโมสรยังอยู่อีกนานและผมก็ยืนยันเลยนะครับว่าเอเย่นก็ยังเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้วงการฟุตบอลไทยเติบโตได้แต่คุณต้องทำเพื่อผลประโยชน์ของทุกฝ่ายสโมสรในไทยต้องได้นักเตะของคุณต้องได้และคุณก็ต้องได้นั่นคือการเจรจาต่อรองอยู่ที่วิธีการและก็ความเท่าทันเกมของทุกๆฝ่ายว่าจะหาข้อสรุปได้อย่างไรดังนั้นในช่วง crisis แบบนี้สิ่งที่สโมสรจะ happy มากๆก็คือการได้ผู้สนับสนุนมาช่วยในการพยุงทีมซึ่งในต่างประเทศเอเย่นมีบทบาทสำคัญมากกับเบื้องหลังในการเจรจาหากลุ่มทุนหรือว่าสปอนเซอร์มาให้สโมสรเพื่อแลกกับเงื่อนไขในการดีลนักเตะในสังกัดไปด้วยแต่ในบ้านเรานั้นยังไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ให้เห็นกันถ้าเอเย่นในไทยเจ้าไหนทำได้รับรองครับเข้าออกสโมสรอย่างสง่าผ่าเผยแน่และคุณจะเหนือชั้นกว่าคู่แข่งทุกคนในตลาดเพราะก่อนที่คุณจะได้ค่านายหน้าจากนักเตะคุณก็เอาเงินมาให้สโมสรด้วยแบบนี้เจ้าของทีมคนไหนจะไม่ happy ครับและทั้งหมดก็เป็นสถานการณ์การต่อรองที่เกิดขึ้นระหว่างเอเย่นกับสโมสรในการดีลซื้อขายนักเตะ1คนมันมีขั้นตอนแบบนี้ครับซึ่งมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีและก็เรื่องที่ไม่ดีใน part ต่อไปผมจะเล่าเรื่องของสงครามระหว่างเอเย่นกับเอเย่นซึ่งมันจะทวีความเข้มข้นมากกว่านี้อีกนะครับยังไงฝากทุกคนติดตามกันด้วยกับคิดไซด์โค้ง The Series และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ3ช่องทางนี้ขึ้นอยู่แล้วนะครับทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ IG อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคอนเทนต์ของเราในทุกช่องทางแล้วก็ใน YouTube กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามจะได้ทราบว่าเราลงคอนเทนต์ใหม่เมื่อไหร่วันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ